กระซิบบอกเราสวัสดีค่ะ รถกระบะ Ford นะคะ Ford Ranger 4 ประตู WL 2500 เทอร์โบ คันนี้ราคา 53,000 บาทค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ รถเกียร์ธรรมดา แอร์เย็น ภาษี 67 รถเปลี่ยนเครื่องมานะคะ และยังไม่ได้แจ้งลงเล่มค่ะ แต่มีเอกสารเครื่องเล่มให้นะคะ ก็สามารถเอาไปแจ้งเปลี่ยนเองได้เลยนะคะ 53,000 บาท ราคาตามสภาพค่ะ ไปแจ้งเปลี่ยนเครื่องเอาเองนะคะ มีแต่เอกสารไปให้ สีสันมีตำหนิบ้างบางจุดตามอายุของกาลเวลาค่ะ พร้อมลงแม็กสวยๆมาให้แล้วนะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดา กระจกเป็นไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้าได้นะคะ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ เรื่องการใช้งานไม่มีปัญหานะคะ ก็จะมีงานเก็บเบื้องต้นก็คือ เอาไปแจ้งเครื่องเองนั่นเองนะคะ 53,000 บาท ราคานี้ตามสภาพค่ะ รถอยู่ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สนใจทักคุย นัดดูรถติดต่อโทรคุยกันก่อนค่ะ เพื่ออัปเดตสถานะตัวรถว่ายังอยู่หรือเปล่านะคะ ให้โทรหาผู้ขายค่ะตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปสำหรับวันนี้แอดมินแนะนำเบื้องต้นเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ